เออ อ่าติดแล้วทีนี้
อ่ะบทจุลอย เย้
อ่าโยโยเจงเองนะ ติดตัวเลย
อันนี้สอนสอนเทคนิคการเอารถออกนะครับนี่
เออ เอารถออกจากการติดคันนานะ แต่ใช่ แฮะ ตะเลียพาลพองโยกโยกของตะเลียพาลพองเต้ เออเอา เอาพากรอยเอ๊ะ โยกโยกของตะเลียพากรอยของ
โอ้โหยี่ห้อรถมาเลย
เตะละ ดะโลดะโลสามจนลกกันฟรีนะตะเลียพาลกระเทกกระเทกเต็งเต็งของนะ ตัวกรอยนี่โลสาม ดะโลสามก็ได้โล
ตะเกียอยู่
ดะเกยูนะ สเดวิยุมปะ ฮะ แม่รีวิยุมเลย
บดจุลเตาจุลอย
เออเอา
จุลผาล
เอามอยเออมอยเออ
จุลบอล บอลมาเลยมาเลย
เอา เอาไว้เอาไว้
เปลี่ยนท่ารอยอยู่
เดี๋ยวก็ลอยให้ เตะเตะกระเทกกระเทกเอ๊ะ
เตะมาเนาะจุลสนามเลย
อ้าว
บดจุลอยว่าบดจุลอย ไอ้ยพาลมือจุลเลย โตข้างหลังหึ่มหนู
ตั้งลำโมเปียรันตาพยาอันจุล เออใช่ เกี้ยแต่ไม่รถไม่เจอรถเอง ว่าโรยเชอเกลียว อ่าเอาสามสองมาชน
ปากินเบิ้ลตัวถนนเหรอเตะปาสามสอง ตัวถนน
เต้าตะเลีย
เรียกครับ
บ้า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  เออ แน่โมทำไมเอาแกได้ทำไม แกได้ทำไมเออเอาเอา โอ้โหโอ้โหจับ มันนะโอ้ โอ้โมจับเลย พาพาตัวนี้เป็นกรุบตัวนน พามุกไม่ถ้าเป็นกรุบตัวนน
ปัญหากลุ่มตัวสอง
พามุกเนาะมือจะนาเป็นกรุบตัวนนบ้าง เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็รอสัก ครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วค่อยทำงานต่อนะก็พักแป๊บนึงเออยังไงก็เสร็จแล้ว
จับลิงกัน
อืมรอให้ฝนตกก่อนค่อยไถ
ไอ้ก็หุย
ตั้งคันท้ายแล้วเป็นยังไงติชัยสนามเจียงเดล
เออน้ำเยอะ
บาทหน่อยเวียกอะ หน่อย ดีกว่าเดิมนิดนึงเลย
กี่นี่
อ่ะคลิปนี้ก็ ไม่รู้มีสาระหรือไร้สาระไม่รู้ ไร้สาระนี่อ่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ
ละละลาย